ครับก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ ที่กำลังรับชมช่องโทนสุดติ่งฟิชชิ่งครับผม ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่ให้เกียรติเข้ามารับชมช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้นะครับ และนะครับผมก็เป็นกำลังใจให้กับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ที่คิดจะทำ YouTube นะครับผมทั้งที่ประสบความสำเร็จแล้วนะครับ และก็ยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ผมนะครับท่านผู้ชม ผมยังไม่ประสบความสำเร็จนะครับ เราก็ต้องสู้ไปด้วยกันนะครับ เราจะก้าวผ่านจุดๆนี้ไปด้วยกันนะครับ ผมนะครับเราจะอยู่ด้วยกันตลอดไปนะครับ จะให้กำลังใจกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะท่านผู้ชมครับ ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาตกปลาเช่นเคยนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับ หมายที่ผมจะมาตกปลาวันนี้นะครับ ก็เป็นหมายเดิมนะครับหมายแม่น้ำนะครับ ก็จะมาซ้ำนะครับคลิปที่แล้วที่เรามาตกแล้ว ได้ มาครึ่งวันนะครับ ก็วันนี้จะลองมาตอนนี้แปดโมงแล้วครับผมตอนนี้ก็แปดโมงแล้วครับก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยนะครับ ก็ลำขนมปังเหมือนเดิมครับตกปลากินพืชทั่วไปนะครับ ยังไงก็ฝากกด subscribe กดไลค์ให้หน่อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไป เสิร์ฟเหยื่อให้ปลาครับไปครับเดี๋ยวมาลุ้นครับวันนี้จะเป็นยังไงจะได้ตัวหรือเปล่าโอเคครับผม อันนี้เป็นต้นน้ำนะครับ น้ำนะครับสภาพใหม่ครับผม น้ำลดนะท่านผู้ชม เมื่อวานน้ำ ประมาณนี้เลยนะครับอันนี้น้ำลดลงไปนะครับ น้ำดีครับวันนี้เดี๋ยวมาลุ้นนะครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ต้นแรกครับเป็นสังขวานะท่านผู้ชมนี่ครับ มาครับท่านผู้ชมปากกระมังครับผม มาอีกแล้วครับนี่ครับ ตอนนี้ก็เหยื่อชุดแรกครับ เกือบหมดแล้วนะท่านผู้ชม ก็ได้ปลาขึ้นมาเกินสิบตัวแล้วครับตอนนี้ โอเคครับผม ครับอันนี้เอานี่ครับ เราจะเติมเข้าไปอีกนะครับถุงหนึ่งนะครับ โอเคครับ ปลาอะไรครับ
ปลา ปลาน้ำเงิน
ใครได้ไป
<laughs> พี่ติดได้ติดได้ขายพอ
อ๋อ
สี่โลเลยแหละตัวใหญ่เลยแหละเคยเห็นปลาน้ำเงินตัวใหญ่ขนาดนี้โอ้ตุ่มเลย ตอนแรกคิดว่าเป็นปลาขาว ติดที่เดียวสองตัวเลยนี่ <laughs> ดีดีดี พอดีพอดีดึง มีไส้งี้แหละปลาประมาณ เหลือ ไม่เหลือหรอก ดีตีไม่ติดไม่ติดเหรอ
ไม่
ดี
ไม่ติดสักไม้เลย
จ้ะ โง่ ตีเข้าเข้าเป็นฝูง นี่ตีติดโห บางคนมาดีแต่ก่อนก่อนหน้านี้เขาเอาโต่งมาใส่หลอกนี่โอ้โห ไม่ไหวคน ปากกาอย่างเดียว
โอ้ร้อนนะผู้ชมครับ โอ้กินจัดมากนะครับตอนนี้ตอนนี้เที่ยงแล้วนะครับท่านผู้ชม กินอยู่นะครับสองคันนะครับตอนนี้ ไม่ไหวก็กินข้าวก่อนครับตอนนี้เที่ยงแล้วครับ มากินข้าวด้วยกันครับ โอ้กินดีครับวันนี้เหยื่อ ประหยัดเหยื่อสุดๆครับตอนนี้เลยเหยื่อหนึ่งถุงนะครับใช้เหยื่อไปสองโลนะครับใช้เหยื่อไปโลฝ่าๆนะครับก็ถุงที่สองนี่ก็ประหยัดสุดๆแล้วครับผม กินดีครับได้เกินยี่สิบแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ได้ปลาเกินยี่สิบตัวแล้วครับ กินดีครับกินดีครับ มันหมานครับหมานครับหมานครับ นี่ก็เป็นปลาที่เราได้นะครับทอดมากินครับ อร่อย มากินข้าวด้วยกันครับ อืมก็อร่อย กรอบเลย แมงครับ ปลาสองตัวแล้วท่านผู้ชม ไอ้ ปลากู อ๋อหมดแล้วนะครับ เหลือถุงสุดท้ายนะครับนี่ครับถุงสุดท้ายครับ สุดท้ายแล้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวลุยกันต่อครับผม ร้อนครับ อ่า ตอนนี้ก็บ่ายสามแล้วท่านผู้ชม ก็เรื่อยๆนะครับ บ่ายสามก็มีตัวมากินห่างๆนะครับ แต่ช่วงจะกินดีช่วง ประมาณ สิบเอ็ดโมงถึงบ่าย บ่ายหนึ่งนะครับ นี่ครับกินดีครับ ตั้งแต่บ่ายหนึ่งบ่ายสองนี่ห่างๆนะครับ เริ่มห่างๆนะครับ ก็ โอเคครับ ก็ถือว่าสนุกอยู่นะครับ ก็ปลาน่าจะได้เกินสามสิบนะครับตอนนี้ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับว่ามันจะมีตัวเข้ามากินอีกหรือเปล่านะครับ จะได้ตัวเพิ่มไหมนะครับ เหยื่อก็ หมดไปแล้วหนึ่งกิโลนะครับเหลืออีกครึ่งกิโลนะครับ จะหมดหรือเปล่านะมาลุ้นกันครับ โอเคครับผม จะลุ้นไปด้วยกันครับ มันจะได้ เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ ไปครับผม มีตัวกินนะท่านผู้ชม เดี๋ยวไปลุ้นกันครับ มาครับกำลังครับ มาอีกหนึ่งครับ มาอีกหนึ่งครับ ท่านผู้ชมครับ สำหรับเหยื่อเรา ถุงสุดท้ายก็เหลือแค่นี้นะครับ น่าจะได้อยู่ประมาณไม้เดียวนะครับ ปั้นเลย อ่า แบบประหยัดเหยื่อสุดแล้วนะครับ ผมปั้นแบบเล็กนิดเดียวนะครับท่านผู้ชมครับ เนี่ยเหลืออยู่ประมาณ น่าจะได้อยู่ประมาณ ชุดเดียวนะครับ สี่คันนะครับ ถึงหรือเปล่าไม่รู้นะครับ พยายามปั้นให้มันถึงนะครับ นี่นะครับผม ปลานี่ได้สี่สิบตัว อัพแน่นอนครับผม น่าจะสี่สิบตัวถึงแน่นอนครับ กินดีมากครับ โอ้ถือว่า เยี่ยมเลยครับ มาซ้ำวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ เหนื่อยเลยครับ <laughs> สุดยอดครับ โอเคครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันต่อครับผม กับ เหยื่อโค้งสุดท้ายครับ จะได้เพิ่มอีกหรือเปล่านะครับ โอเคครับผม หมดแล้วนะครับเหยื่อเราตอนนี้ ชุดสุดท้ายนะครับลุ้นครับว่าจะได้ตัวหรือเปล่า ชุดสุดท้ายครับมีตัวกินแล้วครับท่านผู้ชม ครับท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้เราก็เดินทางกันมาถึงจุดสิ้นสุดของวันแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะครับ ก็ ก็จะกลับ ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะครับผมเหยื่อก็หมดพอดีนะครับ หมดเลยนะครับผม ก็เหยื่อโลครึ่งนะครับเอามาวันนี้ ก็ได้ปลาก็พอสมควรครับถือว่าประสบความสำเร็จอยู่นะครับวันนี้นะครับที่ว่า มาซ้ำหมายเดิมนะครับหมายที่ว่าผมมาตกใน ในคลิปที่แล้วนะครับที่ว่ามาตกครึ่งวันนะหมายนั้นได้ไปสิบห้าตัวนะวันนั้นวันนั้นได้ไปสิบห้าตัวนะครับที่มาครึ่งวันนะครับกลับเกือบหกโมงนะครับ แต่คลิปนี้เรากลับไวหน่อยนะเพราะว่าเหยื่อผมหมดก่อนนะครับ ก็ น้ำมันลงนะครับที่นี่หมายแม่น้ำนะครับหมายธรรมชาติอะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับผมแต่ว่าปลาที่เรามาตามหาก็ยังไม่เจอนะครับ ที่มาตามหาคือปลากาดำนะครับ ที่นี่นะครับขึ้นชื่อนะครับเรื่องปลากาดำนะครับแต่ว่ายังไม่เจอตัวนะครับผม นะครับก็ได้แต่ปลากระมังมีปลากระมังปลากระเหปลาสังขวาสครับที่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สนุกครับถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับผมกับไม้กับการตกปลาหมายธรรมชาตินะครับยังไงก็ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะครับฝากกดติดตาม กด ไลค์นะครับ ให้หน่อยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องผมนะครับผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอจากลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวเราไปดูผลงานกันครับผมไปครับ นี่ก็จะเป็นผลงานนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ผลงานของวันนี้นะครับ สามสิบผมว่าสี่สิบน่าจะถึงนะ โอเคครับผม ผลงานครับ กำมังนะครับล้วนๆครับผม สี่สิบน่าจะถึงครับ